สอง สวัสดีค่ะท่านทั้งหลายลองฟังข้อมูลเหล่านี้ดูบ้างสักนิดนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมีระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดขืนพอดีความสุขหลุดพ้นปัญหาปลอดภัยฟรีการดูแลและการบำรุงรักษา เอ ไอ และนาโน ระดมสมองช่วยโลกปลอดภัยยั่งยืนบริบทพลังงานสะอาดผลการศึกษาและรวบรวมข้อมูลจากเน็ตมีดังนี้ค่ะขอ ข้อเสียและอันตรายจากพลังงานแสงอาทิตย์ขอ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช้พื้นที่มากอย่างพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานที่ใช้พื้นที่ค่อนข้างมากเนื่องจากมีความหนาแน่นของพลังงานต่อพื้นที่ต่ำทำให้เปลืองที่ดินทำมาหากินและพื้นที่โดยรอบมักทำอะไรมากไม่ได้อย่างมากก็เลี้ยงปลา แต่การดูแลรักษาก็จะลำบากขึ้นไปอีก หากเกิดความเสียหายอาจจะได้ไม่คุ้มกับความเสียหายที่เกิดขอ สอง กำลังการผลิตไม่สม่ำเสมอผลิตได้ตอนมีแดดหากมีเมฆบังหรือฝนตกหนักกำลังการผลิตจะลดลงขอ ศูนย์จุดสาม ใช้วัสดุมากเนื่องจากมีความหนาแน่นของพลังงานต่ำ ทำให้ต้องใช้วัสดุในการผลิตแผงมากขึ้น และเนื่องจากใช้พื้นที่มากมีการกระจายของแผงต่างๆเป็นระยะทางไกล ทำให้ต้องใช้วัสดุในการทำสายไฟทองแดงมากขึ้น ก็ทำให้ยิ่งเปลืองทรัพยากรขอ สี่ ไม่สามารถจ่ายไฟคงที่หรือเราเรียกศัพท์เทคนิคว่า dispatchability หากใครดู อี พี ก่อนก่อนเราจะพูดเสมอว่าไฟฟ้าส่วนมากผลิตแล้วต้องใช้เลย เก็บไม่ได้แต่โซลาร์เซลล์ดันไม่ได้ผลิตได้ตามที่ใจสั่ง ทำให้เราต้องมีเครื่องปั่นไฟ backup ซึ่งแทนที่การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ควรจะทำให้ค่าไฟทั้งระบบถูกลง กลับทำให้ค่าไฟทั้งระบบเพิ่มขึ้น หรือหากจะเก็บพลังงานเหล่านั้น เรามีความจำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่มาก ซึ่งหากคิดรวมๆทั้งระบบแล้วแล้วก็มันแพงมากครับเราคงต้องรอให้การใช้แบตเตอรี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งนั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองขอ ศูนย์จุ จุดห้า ปริมาณไฟฟ้าที่ได้จะแปรผันตามสภาพอากาศ เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์อินพุตขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ความเข้มแสงอาทิตย์ดังนั้นเอาพุตจึงแปรผันตามไปด้วยขอ ศูนย์จุดหก เก็บไฟฟ้าไว้ไม่ได้ ไม่ใช่แบตเตอรี่ ไฟฟ้าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีแสง และตัวมันเองไม่สามารถเก็บไฟได้ ดังนั้นการออกแบบระบบหากจำเป็น จะต้องมีการผสมกับไฟฟ้าปกติหรือแบตเตอรี่เพื่อใช้ในเวลาที่ระบบเซลล์แสงอาทิตย์ไม่จ่ายกระแสไฟขอ เจ็ด ความเข้มของพลังงานขาเข้าต่ำแม้ว่าพลังงานของดวงอาทิตย์ไม่มีวันหมดแต่ความเข้มของพลังงานนั้นไม่สูง ทำให้กรณีที่ต้องเอาพุตสูงจำเป็นต้องใช้จำนวนเซลล์แสงอาทิตย์มากและพื้นที่มากตามไปด้วยและอื่นๆขอ เจ็ด อุปกรณ์ต่างๆเครื่องใช้ในระบบเซลล์แสงอาทิตย์ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำลายยากหรือย่อยสลายได้ยากเมื่อเป็นขยะหรือหมดอายุการใช้งานขอ ศูนย์จุดแปด ขยะอวกาศที่อันตรายมากๆแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์บนดาวเทียมจะเป็นขยะอวกาศที่อันตรายมากๆชิ้นส่วนหลายชิ้นที่เผาไหม้ในชั้นบรรยากาศเช่นกระจกแก้วเมื่อตกลงสู่ชั้นสู่พื้นโลกเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต และทรัพยากรธรรมชาติได้และอื่นๆอธิบายย่อๆนะคะขอ ศูนย์จุดเก้า ขยะจากอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องเป็นขยะที่มีมลพิษบางอย่างเป็นอันตรายกับสิ่งมีชีวิตไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเช่นขยะจากแผงรับแสงอาทิตย์ขยะจากแบตเตอรี่จากข่าววันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันหกร้อยหนึ่ง ประเทศไทยต้องเผชิญกับขยะโซลาร์เซลล์สะสมเกือบ แปดแสน ตันขอ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทำให้อุณหภูมิรอบข้างที่ตั้งแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์สูงขึ้นประมาณ สองถึงห้า องศาเซลเซียสนั้นหมายถึงทำให้โลกร้อนขึ้นและอื่นๆหาดทรายสยองเต็มไปด้วยเศษแก้วแตกอันตรายจากการลงเล่นน้ำและเล่นหาดทราย ถึงเวลาแล้วเรากำลังเปลี่ยนเทคโนโลยีใหม่จะเข้ามาแทนที่เทคโนโลยีเก่า คงต้องใช้อีกไม่นานเราจะได้ระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาด เอ ไอ และนาโน พลังงานความสุขหลุดพ้นปัญหาความปลอดภัยช่วยโลกปลอดภัย และยั่งยืน ต้องมีระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาด เอ ไอ และนาโน ต่างๆ ดังนี้ก่อนหนึ่ง ทุบเขื่อนขนาดใหญ่ๆทิ้งให้หมดจะได้ระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดปลอดภัยไร้มลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หนึ่งจุดหนึ่ง ระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดปลอดภัยใช้น้ำพอเหมาะเพื่อทำการผลิตไฟฟ้าให้สมดุล กับความต้องการของโลก หนึ่งจุดสอง ระบบปฏิบัติเขื่อนพอดีไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายระบบนิเวศวิทยาไม่ทำลายป่าคืนแผ่นดินเพื่อปลูกป่าปลูกพืชเศรษฐกิจปลูกผลไม้สร้างสมดุลให้ธรรมชาติ หนึ่งจุดสาม ระบบปฏิบัติการพลังงานไฟฟ้าที่เหมาะสมคืนระบบนิเวศวิทยาให้ธรรมชาติสะอาดปลอดภัยไร้มลพิษคืนความสมดุลให้ธรรมชาติ หนึ่งจุดสี่ ลดการพึ่งพาสายส่งไฟฟ้าสะอาดปลอดภัยขอสอง ทุบแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์บนดาวเทียมทิ้งจะได้ระบบปฏิบัติการพลังงานสะอาดฟรีบนดาวเทียมถ้าต้องการการเดินทางระหว่างจักรวาลได้ถึงเวลาแล้วที่ต้องเลิกใช้แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์บนดาวเทียม แล้วไปกับพลังงานสะอาดของเราค่าขนส่งดาวเทียมปัจจุบันนี้โดยสเปซเอ็กซ์เริ่มต้นที่กิโลกรัมละ ห้าพัน ดอลลาร์ ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในขั้นต่ำ สองร้อย กิโลกรัม คือขั้นต่ำ หนึ่งล้านดอลลาร์ สองจุดหนึ่ง ทุบแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์บนดาวเทียมทิ้งเพื่อพลังงานสะอาดปลอดมลพิษมลภาวะสิ่งแวดล้อม สองจุดสอง สร้างพลังงานสะอาดฟรีบนดาวเทียมเพื่อลดภาระการการขนส่งและสามารถลดค่าขนส่งดาวเทียมได้ครึ่งหนึ่งของสเปซเอ็กซ์ สองจุดสาม ระบบปฏิบัติความปลอดภัยจากขยะอวกาศเมื่อดาวเทียมหมดอายุแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์บนดาวเทียมจะเป็นขยะอวกาศที่อันตรายมากๆชิ้นส่วนหลายชิ้นเมื่อเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศเช่นกระจกแก้ว เมื่อตกลงสู่ชั้นสู่พื้นโลกเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและทรัพยากรธรรมชาติได้คอสาม ระบบปฏิบัติการปลอดภัยสิ่งที่อยู่รอบตัวเราสิ่งของทุกอย่างที่เราใช้ต้องมีความปลอดภัยที่ทางตรงและทางอ้อม สามจุดหนึ่ง ระบบปฏิบัติการปลอดภัยของกินของใช้ในบ้านเรือนต้องปลอดภัยเช่นเครื่องใช้แก้ว เครื่องใส่แก้วภาชนะที่เป็นแก้วทุกชนิดต้องยกเลิกการใช้ทุกชนิดทำให้เกิดโรคได้หลายชนิดเช่นโรคติดเชื้อในกระแสเลือดโรคบาดทะยักซึ่งเป็นผลจากการได้รับแผลจากเศษแก้วแตกคุณหรือไม่ว่า ภาชนะที่ใช้ใส่เป็นแก้วมีอันตรายมากแค่ไหนมีคนสัตว์ต้องได้รับผลจากแก้วแตกบาดเจ็บเลือดตกยางออกและต้องฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักปีหนึ่งหนึ่งเป็นแสนคนเป็นล้านคนหรือมากกว่านั้น และต้องเสียค่ารักษาพยาบาลปีหนึ่งหนึ่งเป็นเงินหลายล้านบาทโรคบาดทะยักสาเหตุเนื่องมาจากแผลจากตะปูตำเศษไม้ตำแผลจากเศษแก้วแตกเป็นส่วนมากและที่สำคัญทำให้เกิดบาดแผลลึก อันเนื่องมาจากความคมของเศษแก้วแตกจากสวนไร่นาการทำการเกษตรการหาปลาตามท้องถนนริมทางการก่อสร้างหนองน้ำบึงคลองต่างๆจะมีเศษแก้วแตกจำนวนมาก เป็นอันตรายต่อคนทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะเด็กที่ลงเล่นตามแม่น้ำลำคลองหนองบึงปีหนึ่งที่เราผลิตแก้วต่างๆออกมาใช้แก้วหรือขวดแก้วต่างๆแตกหรือเป็นจำนวนมากประมาณการว่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นของการผลิตในแต่ละปีพนักงานทำความสะอาดตามร้านอาหารตามท้องถนนต้องกวาดเศษแก้วแตกทุกๆ หนึ่งถึงสอง เมตรต้องมีเศษแก้วแตกตลอดเส้นทางการทำความสะอาดและอื่นๆระบบปฏิบัติการการดูแล และการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อนง่ายๆประหยัดงบประมาณประหยัดเวลาหลีกเลี่ยงผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมและอันตรายที่จะเกิดขึ้นตามมาปัจจุบันและอนาคตเราก็จะได้ระบบปฏิบัติการพลังงาน สะอาดเขื่อนพอดีความสุขหลุดพ้นปัญหาปลอดภัยฟรี เอ ไอ และ นาโน ร่วมกันสร้างความจริงที่ถูกต้อง ถูกศีลธรรมให้โลกด้วยพลังงานสะอาดปลอดภัยปลอดมลพิษลดโลกร้อนฟรีด้วยความปรารถนาดีจาก บริษัทพลังงานสะอาดความสุขปลอดภัยหลุดพ้นปัญหาง่ายๆกับการลดมลพิษในอากาศลดโลกร้อนและพลังงานสะอาดหากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอาจไม่ละเอียดและสมบูรณ์ในบางเรื่องโปรดติดตามตอนต่อไปขอขอบพระคุณอย่างสูงแปล เสียงโดย translate dot google และผู้รับชมรับฟังทั้งหลายฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ